สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะ พบกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะ ความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจวันนี้นะคะ ต้องจับตาตลาดเงินแล้วก็ตลาดทองคำค่ะ หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีมติยกเลิกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า คิว อี ของสหรัฐนะคะ ซึ่งมีผลต่อภาวะเงินทุนเคลื่อนย้าย เพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นมีผลให้ค่าเงินบาทและค่าเงินในภูมิภาคอ่อนค่าลงค่ะ เมื่อวานนี้นะคะค่าเงินบาทในบ้านเราอ่อนค่าที่สุดในรอบ สาม สัปดาห์ โดยปิดตลาดที่ระดับ สามสิบสองบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ถึง สามสิบสองบาทห้าสิบแปด สตางค์ต่อเหรียญสหรัฐ เนื่องจากตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้ ส่วนเปิดตลาดในภาคเช้าวันนี้ แม้ว่าเงินบาทจะขยับแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่านายกอบสิทธิ์ศิลปชัยผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุน ธนาคารกสิกรไทยได้คาดการณ์ค่ะว่าในปีนี้มีโอกาสที่จะเห็นเงินบาทอ่อนค่าแตะ สามสิบสาม บาทต่อเหรียญสหรัฐ และปีหน้าอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทต่อเหรียญสหรัฐ หากดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐปรับสูงขึ้น จะทำให้นักลงทุนดึงเงินกลับไปซื้อพันธบัตรสหรัฐแทนค่ะส่วนตลาดทองคำได้รับผลกระทบจากการที่สหรัฐยุติมาตรการ คิว อี เช่นกันนะคะ เนื่องจากกองทุน Hedge Fund เทขายทองคำทำกำไรบางส่วน ส่งผลให้ราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวลดลงต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศค่ะปรับลดลงไปด้วย เมื่อวานนี้ปรับลดลง สี่ ครั้งรวมลดลง สามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเปิดตลาดในวันนี้ลดลงอีก สองร้อย บาท ดังนั้นต้องติดตามว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อใดนะคะ เพราะว่ามีผลต่อทิศทางของราคาทองคำค่ะ คุณผู้ชมคะในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีนะคะ ถือเป็นวันแห่งการประหยัดและการออมของโลกค่ะ เพื่อให้ประชาชนทั่วโลกนะคะ ตระหนักถึงความสำคัญของการออม และประเทศไทยก็ได้กำหนดให้เป็นวันออมแห่งชาตินะคะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาค่ะ ซึ่งในส่วนของธนาคารออมสินนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมมอบกระปุกออมสินให้แก่ผู้ฝากเงิน หรือเปิดบัญชีเงินฝากตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไป ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ส่วนธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยฉลองครบ สิบเอ็ด ปีนะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์เงินฝากประจำ สิบเอ็ด เดือน คืนความสุขให้คนออมเงินเป็นเงินรับฝากประจำเพื่อการลงทุนตามหลักวกาละ โดยเปิดบัญชีขั้นต่ำครั้งแรก หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มฝากเพิ่มครั้งต่อไปไม่จำกัดจำนวนครั้งและวงเงินค่ะ รับผลตอบแทนทุกเดือน โดยมีอัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับอยู่ที่ร้อยละ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ต่อปี ระยะเวลาแคมเปญตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ ด้านการเตรียมความพร้อมนะคะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกระทรวงพาณิชย์เร่งทบทวนกฎหมายแข่งขันทางการค้าใหม่ให้มีความเป็นสากลก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติบังคับใช้ให้ทันภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ การประชุมคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้นะคะมีนางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานวาระสำคัญเป็นเรื่องการยกร่างกฎหมายแข่งขันทางการค้าใหม่ให้มีความเป็นสากลเพื่อรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนโดยกำหนดจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบภายในเดือนธันวาคมนี้เพื่อผลักดันให้กฎหมายมีผลบังคับใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับประเด็นสำคัญในการปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวได้แก่การนำรัฐวิสาหกิจมาอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายแข่งขันทางการค้าปรับเพิ่มนิยามผู้ประกอบการธุรกิจให้หมายรวมถึงบริษัทในเครือและเสนอให้สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าเป็นองค์กรอิสระพร้อมกับเพิ่มเติมหน้าที่ของคณะกรรมการให้มีอำนาจประกาศแนวทางปฏิบัติเรื่องต่างๆตามกฎหมายนอกจากนี้ยังเสนอให้เพิ่มมาตรการลดหย่อนโทษให้กับผู้ร่วมกระทำผิดแต่เข้ามาเป็นพยานหรือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตรวจสอบเพื่อลดการหัวทางธุรกิจจนกระทบต่อภาพรวมและลดบทลงโทษในบางมาตราด้วยค่ะ ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นทิศทางเดียวกับภูมิภาคค่ะส่วนตลาดหุ้นสหรัฐปิดการซื้อขายวันที่ สามสิบ ตุลาคมในแดนบวกค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้นไป สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะคะปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่สอง จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น สิบหกจุดเก้าหนึ่ง จุดและ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้น สิบสองจุดสามห้า จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าในวันนี้พุ่งขึ้นไป สองร้อยหกสิบสามจุดศูนย์หก จุด โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับขึ้นของตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนนี้ค่ะที่ทางเดียวกับฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงที่ปรับเพิ่มขึ้นไป สองร้อยสิบสี่จุดห้าศูนย์ จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะปิดภาคเช้าวันนี้แตะที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์หก จุดบวกขึ้นไป เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่น ล้านบาทค่ะ ราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์สหรัฐปรับตัวลดลงไป หนึ่งเหรียญแปดเซนต์ปิดที่ แปดสิบเอ็ดเหรียญสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนร่วงลงไป แปดสิบแปด เซนต์ค่ะปิดที่ แปดสิบหกเหรียญยี่สิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล ราคาทองคำในประเทศลดลงไป สองร้อย บาทต่อบาททองคำโดยทองคำแท่งนะคะรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณค่ะขายออกอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คุณผู้ชมคะปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะฝากมาจากสมาคมเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะขอเชิญผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมฟังแนวคิดในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนนะคะในงานสัมมนาทิศทางเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งได้ระดมกูรูทางด้านเศรษฐกิจระดับแนวหน้านะคะมาร่วมสนทนาอาทิดรณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสุภวุฒิสายเชื้อกรรมการผู้จัดการสายวิจัยธุรกิจหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ภัทรนะคะและก็การปาฐกถาพิเศษโดยรองนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลค่ะ โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีนะคะบัตรราคา สามพัน บาทผู้ที่สนใจติดต่อซื้อบัตรได้ที่สมาคมเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์หรือว่าสอบถามฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หก ห้า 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 ค่ะ